ใครจะให้คุณเป็นสุดที่รักของเขาต่อจากนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลม Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ แล้วก็หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นคนที่มั่นคงในหัวใจมากๆ รักใครรักจริง ซื่อสัตย์จริงใจมากๆ แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ อยากเป็นคนเดียว ไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่ง หรือว่าไม่ได้อยากเป็นที่สอง ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจ เจอความรักที่ผิดหวังมาก่อนนะคะ จากความเด็ดขาด จากความตรงไปตรงมาของคุณ จากหัวใจที่มั่นคงของคุณ อาจจะพบเจอกับรักที่มีความไม่เท่าเทียมไม่เท่ากัน หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ เรามาดูกันว่าต่อจากนี้ใครจะให้คุณเป็นสุดที่รักของเขานะคะ ขอพลังงานของคนที่จะให้คุณเป็นสุดที่รักของเขาหน่อยนะคะ เก้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สเตรน พลังงานของคนราศีสิงห์ หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนเก่ง มีความสามารถ รู้ใจคุณมากๆนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นรักใหม่ คนที่ให้คุณเป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับหัวใจเขาที่สุด เวลาจะทำอะไรก็คือคิดถึงคุณก่อน แคร์คุณนะคะ แคร์ความรู้สึกของคุณ แล้วเป็นคนที่ไม่ทะเลถลาย เป็นคนที่ทนุถนอมหัวใจของคุณ เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน พลังงานของเขาหนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะเป็นเหมือนโชคลาภลาภลอย เป็นความรักดีๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่นขึ้น หรือว่ากลับมามีรักใหม่ได้อีกครั้งนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้อีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้อีก สิบถ้วยนะคะ รักที่หวังดี รักที่จริงใจ การสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ มาเพราะความรักนะคะ เกิดขึ้นเพราะความรัก The Devil เกิดขึ้นเพราะความเสน่หา การคลั่งรักนะคะ The Hermit อาจจะเป็นคนที่โสดมาสักพัก โสดมายาวๆนะคะ อยู่คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร แต่หากว่ารักใครก็รักจริงทุ่มให้เต็มที่นะคะ ขี้หึงขี้หวงด้วย มีเทคนิค มีวิธีการที่จะเอาใจคุณ ที่จะมัดใจคุณ ที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ ตามมองตามส่องอาจจะเป็นรักออนไลน์ หรือว่าได้พบเจอกันทางช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ หลงรักคุณจากช่องทางออนไลน์ก็ได้ เพราะพลังงานของการตามมองตามส่องตามแอบดูคุณ หากว่าไม่ใช่รักออนไลน์นะคะ เขาอาจจะตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณเพื่อให้รู้จักตัวตนของคุณผ่านช่องทางออนไลน์ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก่อนนะคะ พลังงานของคนคนนี้มีเกณฑ์จะเป็นรักใหม่หากว่าคุณเคยพบเจอความผิดหวังเสียใจกับรักเก่านะคะ มีความไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ มีความไม่ยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์ ให้ความรักไปอาจจะไม่ได้รับกลับคืน ให้ความซื่อสัตย์จริงใจไป แต่ก็ไม่ได้ความซื่อสัตย์นั้นกลับคืน ทำให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะ จมอยู่กับความรักครั้งเก่า หรือว่าความรักครั้งเก่ายังคงติดอยู่ในใจ ทำให้คุณกลัวที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กลัวจะพบเจอคนที่ไม่ใช่หรือว่าคนที่จะเข้ามาทำร้ายหัวใจของคุณอีกนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขาจะให้คุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา เป็นคนเก่งมีความสามารถไม่ชอบการทะเลาะ ชอบที่จะพูดคุยเจรจาเอาใจเก่ง อาจจะเป็นคนที่โสดมาสักพัก หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบสันโดษไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่หากว่ารักใครแล้วก็คือทุ่มให้เต็มที่ รักเต็มที่ จริงใจเต็มที่ หาวิธีที่จะพิชิตใจ หาวิธีที่จะเอาชนะหัวใจคุณนะคะ หากว่าเป็นเขา หากคุณได้พบเจอกับเขา คุณจะรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของเขา ตั้งใจที่มาจีบคุณจริงๆ ตั้งใจที่จะเอาชนะใจคุณจริงๆนะคะ